คุณนินาครับ
คะ
เรารักกันมา9 ปีแล้ว ผมอยากจะบอกกับคุณนินาว่า ให้ภาพมาเล่าเรื่องดีกว่าครับ
คุณคงคิดโอ้ย
สวัสดีครับผมพบกับผมคงคิดในรายการ Buddy Review ที่จะพบกับ gadget ใหม่ๆและเทคโนโลยีสุดล้ำอันนี้นะฮะหน้าตาไม่บอกก็รู้ไฟฉาย บ้า นี่มินิโปรเจคเตอร์ สองหนัง ตะเข็บจากชายแดน ในนี้ก็จะมี2ชั้นนี้เป็นคู่มือนะครับสาย USB หัวชาร์จแล้วก็สาย USB หัวแปลงแล้วก็สาย USB สาย USB เขาแถมมาให้ถึงกับ4สาย USB กับ1อะแดปเตอร์แล้วก็ตัวแปลง1อันนะครับโอ้โหใช้คุ้มเลย เปิดเลยครับพระเอกของเรา ดูซะก่อน เครื่องเล็กแค่นี้เสียบอะไรได้บ้างบอกคำเดียวว่าจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนกันนะครับตัวนี้อันนี้เป็นเสียบหูฟังนะฮะแจ็คทั่วไปตามมาตรฐานอันนี้เป็นตูดไมโคร USB นี่หาซื้อกันได้ง่ายๆตามตลาดทั่วไปอันนี้จะเป็น power bank ครับสมมติแบตมือถือหมดนี่เลยเสียบปุ๊บ เล่นมือถือได้ต่อนี่เป็น power bank ได้ด้วย ถือว่าเฉียบอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเปิดก่อนครับนี่มีปุ่มตรงนี้นี่ไฟขึ้นแล้ว มีเสียงด้วยนี่สไลด์เองเลยแล้วกัน นี่เป็นงานโฟกัสได้ด้วยนี่มันจะเชื่อมกับมือถือเราได้เลยนะและต้องบอกว่าในตัวของมันเนี่ยมีลำโพงด้วย งั้นเดี๋ยวผมจะแสดงศักยภาพแบบจัดเต็มให้ดูนะฮะเห็นข้างหลังผมไหม นี่แหละคือจอแบบฮอลลีวูดถ้าเป็นยังไงแล้วก็ไปดูศักยภาพมินิโปรเจคเตอร์กันเลย ตอนนี้อยู่กับผม ช่วงมิติพิศวงบ้าปิดไฟทำไมวะอ๋อนี่ เข้าเรื่องเลยฮะปิดไฟเพื่อโชว์พลังของโปรเจคเตอร์ของเราเราขอเล่นเชิญเลยฮะ buddy ของเราเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อนินาค่ะใช
นินาใช่ไหมฮะเดี๋ยวนินาลองดูภาพข้างหลังก่อนครับ
่ อื
โอ้โหเป็นไงฮะนินาปวดไหมครับ
ม ภาพดีมากโอ้ชัดมากเลยอะ
ขายเก่ง
ดูสบายตา
นะครับผมหลังจากที่เราเปิดไฟเห็นหน้า buddy ของเราแล้ว ปิดไฟดิ
เฮ้ยใจเย็นดี
อ๋อเราครับ
จะดูดี
โปรเจคเตอร์นะฮะเหมาะกับงานพี่นินายังไงบ้าง
เหมาะมากๆสมมติใช่ไหมเวลาเราไปสอนเด็กเราสามารถแบบว่าให้เด็กๆเนี่ยดูเรื่องสีหรือเรียนรู้เรื่องสีผ่าน
ครับผม คือผมชอบศิลปะมากเลยครับคุณครูอยาก
สื่อได้ด้วยนะครับใช่ อย่างเช่นอ่ะอันนี้ภาพนี้เลยชัดเจนเห็นไหมเราจะเห็นว่า
สีมันตรงนะคุณครู
มันเป็นสีอะไรบ้างตรงครับชัดเลยใช่ไหมเห็นไหมว่าแบบว่าชัดมากๆเราก็ให้เด็กเลือกได้ว่าจะแบบว่าเด็กจะจิ้มสีไหนอะไรแบบนี้แล้วก็เราสามารถสอนภาษาอังกฤษลงไปได้อีก
อ๋อตรงเนาะ คุณครูนินาฮะนอกจากที่จะเป็นเครื่องมือการเรียนการสอนแล้วเนี่ย
ครับผม อืม
คุณครูคิดว่าทำอะไรได้บ้าง
ก็คิดว่านะคะเราจะต้องเอามันไปใช้ดูหนังค่ะ
ยังไงคะ
อ่ะ
ดูหนัง
ใช่
ทำไมนะผมคิดไม่ออกจะดูยังไงพร้อมแล้วไปดูเลยไป เป็นไงบ้างจ๊ะพี่นินา
สบายมากเลยอ่ะนอนดูแบบนี้คือแบบบอกเลยว่าฟินมากๆนะจ๊ะเนี่ยนะถ้าบ้านใครมีลูกใช่ไหมเราก็ผนังด้านบนนะเป็นแบบพื้นแบบเพนผนัง
เพดาน คุณครู
<laughs> เอาเป็นว่าก็สามารถแบบยิงขึ้นไปบนเพดานได้เลยสมมุติแบบเราอยากเรียนรู้เรื่องดวงดาวอย่างเงี้ยนอนกับลูกสามารถแบบประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆโอกาส
อ๋อ โหนี่
โอ้ยเดี๋ยวจะถอยไปเยอะเลยเหรอ โอ้ยสุดยอด
ดีไหมฮะ
โอ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่จริง
โอ้ยแล้วมันชัดด้วยไง
ใช่ หลังจากที่คุณครูของเราเนี่ยได้ผ่านการทดสอบ Projecter mini มาแล้วชอบไหมฮะ
ใช่ ชอบมาก
คุณครูดูปลอมมากเลยพูดเลยชอบมากผมจะให้คะแนนความชอบแล้วกัน1 ถึง 10คุณครูให้เท่าไหร่
อ่ะ ให้สัก8แล้วกันค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบอยู่บ้านก็ใช้ได้อะแล้วเวลาไปเจอเด็กๆเงี้ยก็พกพาเครื่องเล็กๆเนี้ยไปหาเด็กๆได้แบบทุกที่ทุกเวลา
ราคาในใจ
5,000
ตัวผมนี่ประมาณตี 7,500 ผมว่าราคานี้เหมาะสมเพราะว่ามันเล็กพกพาคุณภาพเกินร้อย
โอ้โห เข้าใจได้
เรามาขอใบเสนอราคากันเลยดีกว่า
โอ้ย
ทั้งหมดในราคา
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะโอ้ย
<coughs> 9,990 บาท 10,000 ทอน 10 บาทครับพี่
โอ้ อ่ะ
คุ้มไหม
ก็คุ้มนะเอาไปใช้แบบในวิชาชีพได้หลายอย่างอ่ะ
ใช่โอเคยังไงรายการ Buddy Review ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ผมบินไป่ต่อเลยปั๊บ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 เห็นอาราเล่ไหมอาราเล่
โนบิตะโนบิตะอ่ะ โนบิตะอีกแล้ว
โดมิตะ โดมิตะนั่น <laughs> มันคนละเรื่อง